สวัสดีครับ ผมขอวิจารณ์ความเห็นของหมอทวีศิลป์หน่อยนะครับ
ถ้าดูแลกันไม่ดีก็อาจจะ1คนอย่างเช่นที่เกาหลีนะฮะ1คนติดไปแล้ว100กว่าคน นะครับ แล้วก็ต้องตามอีก 2,000 กว่าคน
อย่าพูดเพื่อหวังยื้อเปิดเมืองดีกว่าครับ
ของเรา
ปรากฏการณ์อย่างที่ว่านี่เห็นกันทั่วโลกครับ เมืองไทยเราก็มีกรณีสนามมวยลุมพินีไงครับ ติดกันเยอะแยะ แต่สุดท้ายเราก็จัดการได้ครับ เกาหลีตายไป260คน คุณหมอบอกตายไป 2,000 กว่าคน นี่ต้องการพูดเพื่อเดียยื้อเปิดเมืองใช่ไหมครับ
ถ้ามีแม้แต่1คนที่ยังเกิดอยู่เมื่อวานนี้เขาอาจจะไปสัมผัสกับใครมาทั้งหมดนี่เป็น
อย่าพูดเหมือนกับในหนังสัมผัสล้างโลก Contagion ที่คนตายไป26ล้านดีกว่าครับ นั่นมันในหนัง ในเมืองไทยของเราเนี่ยครับ คนขับรถเมล์สาย140ขับอยู่ตั้งหลายวัน และป่วยตายไปก็ไม่มีใครติดตามเลยนะครับ ถ้าโรคนี้ร้ายแรงจริงนะครับ ป่านนี้คนเก็บขยะ คนคุ้ยขยะตามกองขยะ คนกวาดถนน โดยเฉพาะคนเร่ร่อน คงเสียชีวิตเป็นเบือด้วยโรคนี้ไปแล้วครับ แต่ในความเป็นจริง ท่านเหล่านี้ไม่มีใครเสียชีวิตเลยครับ
ไม่งั้นต้องไม่มีเชื้อกันไปเป็นศูนย์ไปตลอดเนี่ยครับอาจจะต้องมีบางทฤษฎีบอกว่า14วันแต่มีบางทฤษฎีบอกไม่ได้หรอกอาจจะต้อง21วันซะด้วยซ้ำคือศูนย์ทั้งหมดเลย
คุณเอาทฤษฎีอะไรมาอ้าง หรือคุณคิดเอง และถ้าเป็นทฤษฎีนั้นเนี่ยยังเป็นแค่ความคิด อาจจะไม่จริงก็ได้ แต่คุณปิดเมืองต่างๆอย่างนี้เนี่ยนะครับ เกาหลีที่คุณเพิ่งอ้างไปเนี่ยนะครับเขาก็ยังเปิดร้านอาหาร โรงเรียนก็เลื่อนเปิดไปนิดหน่อย แล้วก็เปิดใหม่ ทุกอย่างเขาใช้ชีวิตมาปกติ ญี่ปุ่นก็ยังทำงานกันอยู่มีแค่ 18% นะครับที่ไม่ได้ทำงาน แต่คุณเล่นปิดเมืองอย่างนี้ ความเสียหายมหาศาลคุณคิดมั่งไหมอเมริการายงานนะครับว่าที่เกาหลี shopping center ร้านค้าร้านอาหารต่างๆเปิดทั้งนั้นแหละครับแต่ที่ไทยปิดครับญี่ปุ่นนะครับ 18% เท่านั้นเองนะครับที่ไม่ได้ทำงาน แต่ที่เมืองไทยเราอยู่บ้านเพื่อชาติของเขาทำงานเพื่อชาติครับ
แม้กระทั่งจีนเองถึงแม้ศูนย์มาหลายหลายวันแล้วเนี่ยยังกลับมาเลยครับยังอู่ฮั่นเองที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วตอนนี้มาใหม่อีกแล้วเนี่ยที่ผมอ่านข่าวเนี่ยครับเพราะฉะนั้นยังไว้วางใจไม่ได้
ความจริงนะครับ จีนแทบไม่พบผู้ติดเชื้อใหม่อีกเลยจนถึงวันนี้นะครับ คุณหมอคงได้ข้อมูลผิดๆมาทำให้สังคมสับสนมากกว่าครับ นี่ครับข้อมูลในรายละเอียด เราถึงต้องใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับ ไม่ใช่เชื่อแต่เพราะเป็นหมอ หมอแต่ละท่านก็พูดไม่เหมือนกันนะครับ และหมอท่านนี้ก็ไม่ใช่หมอทางด้านระบาดวิทยาซะด้วย เป็นหมอด้านจิตเวชอีกต่างหากศึกษามาครับ จะมีคนตาย1คนจากคนไทย 200,000 กว่าคนนะครับ ไม่ใช่ตายกันง่ายๆ ผมยังศึกษาพบว่าหากเราปิดเมือง เศรษฐกิจย่ำแย่จะทำให้มีคนฆ่าตัวตายเนี่ยครับถึง 1,066 คน เพราะโควิดเชียวนะครับ ถ้าเราเปิดเมืองแล้วมีหน้ากาก มีเจลล้างมือ มีสุขอนามัยที่ดี มีการรักษาร่างกายให้แข็งแรง โอกาสติดเชื้อน้อยมากครับ แต่เราต้องทำงานเพื่อชาติครับ ไม่เช่นนั้นประเทศอื่นๆจะแซงเราไปหมด และเมื่อนั้นประเทศเราจะย่ำแย่กว่านี้ครับ แล้วยิ่งเราไปหาเรื่องกู้เงินมา ไม่รู้ว่าไปใช้อีลุ่ยฉุยแฉกยังไงอีก ประเทศเราจะย่ำแย่ถ้าหากไม่เปิดเมืองจริงจังและทันทีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ